ณะนั้น
ผมก็รู้สึกเสียใจอยู่แหละครับ
อืม
เพราะว่าช่วงนั้นผมก็บ่ได้คิดว่าเขาสิออกแนวนั้นครับ
อืม เขาบอกเราว่าเขาสิไปหยัง
เขาไปเปรียบเทียบซื่อๆครับ ว่าลูกปืนกับไอ้บั้งไฟพญานาคมันสิคือกันบ่ครับ
อ๋อ ตอนเขามาว่าเรานี่ มาว่าจ้างเรานี่ เขาเว้าว่าเขาอยากไปพิสูจน์ว่า เขาอยากไปเปรียบเทียบ
ครับ
ว่าบั้งไฟพญานาคกับลูกปืนสิต่างกันบ่
ครับ
เขาก็เลยไปทหารลาวทางพู้นยิงปืน
ครับ
อ๋อ ที่นี่ เท่าที่ผมรู้มานี่ แม่นบ่ที่เขาว่าทางสถานีโทรทัศน์ช่องนั่นน่ะ ไปจ้างให้คนเว้าตามที่เจ้าของอยาก
อันนี้ผมก็บ่รู้จักนำครับ
ต้องการ อ๋อ แล้วเห็นว่าไปเลี้ยงเหล้าเลี้ยงหยังกัน
อันนี้ผมก็บ่รู้จักนำผมบ่ได้ติดตามเข้าไปครับ
อ๋อ เออ แล้วบัดตานี้ตอนหลังได้ข่าวว่าคนที่ให้สัมภาษณ์ถูกจับแม่นบ่
ครับ
อันนี้เป็นความจริงบ่
จริงครับ พวก พวกนั้นถูกจับดีครับ
พวกใดครับ
พวกทหารลาว
พวกทหารลาวซุมใด
ซุมพวกยิงปืนครับ
อ๋อ ติดคุกโดนบ่
บ่ครับ
ติดโดนเท่าใด
ประมาณเดือนกว่านี่ครับ
อืม อืม ข้อหาหยังฮึ เขาแจ้งข้อหาหยัง
อันนี้ผมก็บ่รู้จักนำครับอันนี้
เออ
เสียใจหลายอยู่ครับ ผมก็บ่รู้จักว่าเขาคิดว่าเขาสิออกแนวนั้นครับ
ที่นี่ในฐานะที่เจ้าของเห็นบั้งไฟพญานาคมาตั้งแต่น้อยๆนี่ คิดว่าจั่งใด คิดว่าแม่น แม่นความจริงตามนั้นบ่
บ่ครับ
อืม และในทัศนะของเจ้าของนี่ บั้งไฟพญานาคนี่เกิดขึ้นจากอิหยัง
อันนี้ผมก็บ่รู้จักครับ ผมเกิดมาแต่น้อยมาก็เห็นอยู่จั่งซี้ครับ
อืม อืม ยิงปืนนี่บ่ บ่แม่น
ครับ
เออ
แต่พ่อแต่แม่มาครับ เพิ่นก็เอิ้นว่าบั้งไฟพญานาค ผมก็บ่รู้จักว่ามันเกิดจากแก๊สจากหยัง เพิ่นก็เอิ้นบั้งไฟพญานาคจั่งซั้นมาตลอดครับ นี่ผมก็บ่รู้คิดว่าสิว่าเกิดจากอิหยังครับ
อ้าว ขอบคุณหลายๆครับ ครับ
ความจริงเกี่ยวกับบั้งไฟพญานาค กับที่ว่าทางลาวยิงปืนนั้นมันคนละเรื่อง ที่เขาว่า ยิงปืนที่ประเทศลาวคือบ้านโดนนั่นแหละบ้านพี่น้องของอาตมานี่เอง ก็คนไทยเราแล้วนี่แหละข้ามไป คือ สำหรับที่เป็นปืนนั่นน่ะกับลูกพญาลูกบั้งไฟพญานาคหรือลูกแก้วเนี่ยมันจะผิดกัน เพราะว่าปืนนั่นน่ะยิงขึ้นไปเนี่ยมันมันแสงทั้งแสงนั่นกับลูกเนี่ยมันไม่เหมือนกัน อันนี้มันขึ้นไปนี่ก็ประมาณร้อยเมตรร้อยห้าสิบเมตรสองร้อยเมตรเมื่อขึ้นไปแล้วมันก็หายไปเลยหายไปเลยตามๆขึ้นไปก็หายหายไปไม่โค้งลงมา
ประเด็นที่ว่าเกิดจากการกระทำของมนุษย์นั้นน่ะตัดทิ้งไปได้เลยครับ บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นในแต่ละปี นับเป็นพันๆลูก ผุดขึ้น จากแม่น้ำโขง นับร้อยจุด ตลอดความยาวของแม่น้ำโขงช่วงจังหวัดหนองคายซึ่งมีความยาวกว่าสามร้อยกิโลเมตร ถ้ามนุษย์เป็นคนทำบั้งไฟพญานาคก็ต้องรู้ต้องเห็นกันทั่วแล้วครับ ปิดบังกันไว้ยังไงก็บังไม่มิดแล้วครับ ส่วนประเด็นที่ว่าบั้งไฟพญานาคเกิดจากปรากฏการณ์ของธรรมชาติ โดยเจ้าของทฤษฎีพยายามอธิบายว่า บั้งไฟพญานาค เกิดขึ้นจาก การหมักบ่มของอินทรีย์สารใต้แม่น้ำโขงหมักบ่มจนกระทั่งกลายเป็นก๊าซมีเทนผุดขึ้นมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนเหนือน้ำ จึงทำให้เกิดลูกไฟซึ่งเรียกว่าบั้งไฟพญานาคขึ้น ทฤษฎีนี้มีผู้แย้งว่า ก๊าซมีเทน เมื่อลุกเป็นไฟจะเกิดเสียงดัง แต่บั้งไฟพญานาค ไม่มีเสียงดัง จึงเป็นไปไม่ได้ที่บั้งไฟพญานาคจะเกิดขึ้นจากก๊าซมีเทนซึ่งขณะนี้กระทรวงวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาวิจัยว่า บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นจากสารอะไรกันแน่ แม่น้ำโขงซึ่งมีความยาวกว่า สี่พัน กิโลเมตร ทำไมบั้งไฟพญานาคจึงจำเพาะเจาะจงมาเกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคายแห่งเดียวเท่านั้น จังหวัดเชียงรายเลยนครพนมมุกดาหารอุบลราชธานี ทำไมบั้งไฟพญานาคไม่เกิด ทั้งทั้งที่จังหวัดเหล่านี้ก็ตั้งอยู่บนแม่น้ำโขงสายเดียวกัน และที่สำคัญที่สุดก็คือ ทำไมบั้งไฟพญานาคจำเพาะเจาะจงจะต้องเกิดขึ้นในคืนวันออกพรรษาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดปีละหนเท่านั้น วันอื่นๆทำไมไม่ขึ้น คำถามยอดฮิตที่ผมมักจะถูกถามเป็นประจำ เมื่อสื่อมวลชนสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องบั้งไฟพญานาค คำถามนั้นก็คือ คุณเชื่อว่าพญานาคมีจริงหรือไม่ คำถามนี้ผมขอตอบว่า ผมไม่เคยเห็นพญานาคตัวจริงหรอกครับ และคนอย่างผมก็ไม่มีโอกาสได้เห็นพญานาคด้วย คนที่จะเห็นพญานาคได้ จะต้องเป็นถึงขั้นพระอริยสงฆ์ ดังเช่นที่หลวงตามหาบัวได้เขียนบันทึก ไว้ในหนังสือประวัติหลวงปู่มั่นว่า หลวงปู่มั่นเคยเล่าให้ฟังว่า หลวงปู่มั่นเคยพบกับพญานาคและเคยเทศนาโปรดพญานาคมาหลายครั้งหลายหน เรื่องนี้นักวิทยาศาสตร์ไม่เชื่อหรอกครับ และนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่มีโอกาสจะได้เห็นพญานาคเพราะ นักวิทยาศาสตร์กับพญานาคอยู่กันคนละภพ เมื่อพระอริยเจ้าท่านเปล่งสัจจวาจาว่าพญานาคมีอยู่จริง ในความคิดเห็นอีกทางหนึ่งต่อบั้งไฟพญานาคของผู้คนลุ่มแม่น้ำโขงไทยลาวแถบนี้ ต่างเชื่อมั่นศรัทธาอย่างสนิทแนบแน่นว่า บั้งไฟพญานาคเป็นดวงไฟที่